Yes ฮัลโหลทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วเฮ้ยอยู่กับ Minecraft Skyblock EP ที่1พวก part ก่อนเราจำเรื่องไม่ได้ละ ก็เลยตั้งปฏิวัติใหม่ยุคก่อนพวกนี้สิ เยอะกว่าเดิมหลายเท่า ของก็ยังเหมือนเดิมนะ มันที่เพิ่มเติมแถมน้ำยาไม่ได้ด้วยอะไร poop.n poop.png วัดอะไรวะอ่านดูสิ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Skyblock เวอร์ชั่นใหม่ใช้ไรกว่าเดิม <laughs> กดเฟียวเลย ภาค มีภารกิจให้คุณทำด้วยคือ 1สำรวจให้ครบทุกเกาะ 2เปิดกล่องให้ครบทุกเกาะเอ้ยมีกล่องด้วย 3หาดาบเทพและธงเทพให้ได้ ตามหาชุดเกราะ แต่ยังไม่เสร็จ โอ้โห ชุดเกราะแต่ยังไม่เสร็จต้องมันหมายความว่าอะไรกันเอเดนเยเกอร์ หมายความว่าอะไรก็ไม่รู้ที่รู้ก็ต้องขุดแน่นอน ตัดไม้แล้วกันเพราะซีรีส์เก่าเราใช่เลย เราแบบนั่นแหละ เราทำ stone generator ใช่ป่ะใช่ไหม stone generator ซึ่งไม่ค่อยไปแตะมันเลยเว้ย ไม่ได้ฟาร์มหินก็เถอะ ต้นไม้มันมีแค่เนี้ยไม่เป็นไร ก็เริ่มใหม่แล้วเนาะ อะไรอะไรก็จะยากขึ้นนะเนาะ เนาะ ยังรู้ว่าจะมีแร่แล้วหรือเปล่าอ่ะถ้าเกิดมีขดเฟียวแล้วน่ะ เด็กเคไม่มีแร่แน่นอนเลย ดูทรงละ จันไง วันนี้แข็งไม่รู้ว่าเราจะทำได้หรือเปล่าทุบก่อน ใหม่ก่อนเขาจะทุบ ขอเคลียร์หญ้ารอบๆก่อน โอเค ลองทุบดูหน่อยสิ เจ็ดเคหน้ามาแล้ว แล้วคุณกลินเตรียมตัวพร้อมศึกใหญ่ได้เลย อย่าขุดกันสิพวก เขาไม่ละลายความเป็นตัวเฮีย มี sapling ไม่เอา sap น่าจะต้องรออีกยาวเลยเขาต้องมาคำอุปกรณ์เริ่มต้นก่อน ใน part แรกสินะ ทำไมรู้สึก part นี้มันยาวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยแฮะ ไม่เป็นไรหรอก คนทำมันฉลาดขึ้นแล้วไง คนทำคลิป200 IQ ขึ้นเยอะเลย มั้งนะ ที่ไปพิสูจน์มาทำคลิป 4 นาทีได้แล้วเลย เออ เอาละถ้าเกิดมีการตัดจบแบบละครไทยก็นั่นแหละ คิดเองที่คำชั่วคราวก่อนเลย ไปโล เอาอุปกรณ์เริ่มต้นเย็ดเคโคตรเฟียเลยเอเลนเยเกอร์